เอาสบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าวบัวพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบัวก็มาพลานไซพี่น้องเนาะ ก็ลงไปเอาเครื่องอยู่พลานไซพี่น้อง เครื่องสำอางพี่น้องเนาะ ก็เครื่องสำอางนี่ แล้วก็สั่งสิขายหั้นนะพี่น้อง และตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปกินหะร้านข้าวเปียกนะพี่น้องเนาะ กินฮะ กินข้าวเปียกพี่น้องเนาะ เพิ่มกำลังนะพี่น้องเนาะ ก็คือเราก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปถ่ายเนาะ คลิปน้องเบยเราก็บ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเนาะ ที่แบบว่าเห็นอ้ายๆเพิ่นว่าน้องเบยหายตัวหั้นนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้หายดอกเนาะ คิดว่านะ ว่าน้องเบยเพิ่นก็น่าจะแบบว่าไปหาอยู่หากินนะเนาะ น้องเพิ่นก็แบบว่าบ่มักแบบคนมานั่นนี่เนาะ แบบว่าบ่บ่มักอยู่แบบอยู่ไสอยู่หั้นหั้นนะพี่น้อง มักไปหั้นนะ เอาง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราก็รู้รู้จักนิสัยเบิ่งตามเบิ่งหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวบัวก็เป็นคนเขตนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขตบ้านหั้นน่ะใกล้กันหั้นนะพี่น้องเนาะ รู้จักกันดีพี่น้องเนาะ เป็นชนเผ่าเดียวกันหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็รอลุ้นแล้วก็ติดตามต่อไปพี่น้องว่าเราสิได้ไปถ่ายบ่
ให้อ้ายคนคน
ไปถ่ายนำน้องเพิ่นบ่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเราก็มื้อนั้นเราก็ตัดผมให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้ยินน้องเพิ่นว่าเราหั้นบ่มักอยู่แบบอยู่หม้องหม้องเดิมหม้องอันนั้นหั้นนะพี่น้อง มักไปน้องเพิ่นว่า ก็ท่าลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ช่างบัวก็บ่าวบัวก็ลงไปเมืองพลานเนาะ เอาเครื่องสำอางพี่น้องเนาะ เอาเครื่องสำอางมาขายหั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าขาวพี่น้อง เราเลยลงมาซื้อหั้นนะพี่น้อง อืม แบบว่าประมาณนี้พี่น้องนะ เรามื้อนี้เราก็สิได้กินเผอนะพี่น้อง เราสิได้กินเผอก่อนพี่น้อง กินข้าวเปียกหั้นนะบ่แม่นเผอพี่น้อง <laughs> อืม
ก๋วยจั๊บ
เอาพิเศษเลยพี่น้องมื้อนี้ จัดจัดจัดเต็มนี่มากับน้องแพรวฮา Channel พี่น้อง
สบายดีทุกคน
<coughs> ก็รอลุ้นต่อไปพี่น้องเนาะ เราก็สิได้ไปถ่ายน้องเบยนะพี่น้องเนาะ รอลุ้นต่อไปพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องเบยว่าน่าจะเพิ่นน่าจะไปหาอยู่หากินดอก บ่ได้หายไปไสดอกเพิ่นนั่นนะพี่น้องเนาะ ต่อไปพี่น้องเนาะ เอาบ่าวบัวก็สิได้กินข้าวเปียกก่อนพี่น้อง เพิ่มกำลังเนาะ เพิ่มกำลังพี่น้อง ไป let's go นี่พี่น้องตอนนี้เราก็อยู่อนุสิตนะพี่น้องเนาะ พูนพี่น้อง เมืองพลานไซเด้อพี่น้องเมืองพลานไซเนาะตอนนี้เอามาเอาเครื่องเนาะนี่เครื่องสำอางนี่พี่น้องขายเครื่องสำอางเนาะครีมอาบน้ำพี่น้องเนาะครีมอาบน้ำเด้อเนาะผู้ใดสนใจราคาก็ร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องต่อกล่องหนึ่งใช้ดีแฮงพี่น้องเนาะเมืองพลานไซเด้อฮะก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะถ้าแบบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง Let's go.